ต่อไฟลำพอง แล้วก็ฐานที่สอง หลังจาก ธงธนาออกไปแล้ว บังเหนียวบอล เอาเนาะโอเคเอาไปต่อฐานที่สอง เอาทางจับเวลาก็จับไปเด้อ เออมันบ่เห็นก็ว่าบ่เห็นเห็นก็ว่าเห็นบ่เห็นก็ว่าเห็น
ธงแดงลงธงเขียวขึ้นขอให้ทีมงานครับคุณธนวัฒน์จงโชคดีสมานสามสองหนึ่งไป อ่ะ ก็เอา
ฐานจุดที่หนึ่งนะครับ
กรรมการเมืองกับเด้อสี่เด้อกรรมการ
เปิดสนามครับ ไอ้บ้านนี้
อ่าเพิ่นซีเราก็เบิ้งเบิ้งกรรมการ
เพิ่นก็ว่าคอยอ่านบ่ถือ อาอภิศักดิ์ประชาราช ได้ยินบ่ตอนนี้ จุดจับเวลาได้ยินหรือบ่
ฮัลโหลอ่ะ
ได้ยินบ่
ดีขึ้นแน่ครับดีดีขึ้นแน่
ฮะ
ดีขึ้นแน่ดีขึ้นแน่ เอาเอา โอ้ยมาตั้งพี่ใดบ่ทั้งศูนย์จับเวลาได้บ่ โอ้ยมา เพราะว่ามันเสียงดังจากเสียงทั้งหมอลำทั้งอะไรนี่นะ
ได้ยินหรือบ่ได้ยินบ่นี่
เอาโอเคโอเคครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ธงแดงลง ธงเขียวขึ้น ขอให้ทีมงานครับขอโทษจงโชคดีสมานสามสองหนึ่งไป เพื่อทุ่ง เอาที่ความมิตร อ่าธงแดงบงสะบัด อ่ะถอยออกนะครับ อ่าบังไฟนะครับบ่เป็นบังขลาม นะ อ่ะธงแดงลง ธงเขียวขึ้น ขอให้ทีมงานจงโชคดีสมานสามสองหนึ่งไป พยานออกจากฐานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าสำหรับให้ทีมงานนะครับอ่า เขาแม่จำไปพ่อนี่อ่า
ต่อไฟลำพอง แล้วก็ฐานที่สอง หลังจาก ธงธนาออกไปแล้ว บังเหนียวบอล เอาเนาะโอเคเอาไปต่อฐานที่สอง เอาทางจับเวลาก็จับไปเด้อ เออมันบ่เห็นก็ว่าบ่เห็นเห็นก็ว่าเห็นบ่เห็นก็ว่าเห็น
ธงแดงลงธงเขียวขึ้นขอให้ทีมงานจงโชคดีโชคมานสามสองหนึ่งไป พอไป